ที่จังหวัดนครนายก คณะศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบสาม ปี ห้าสิบสี่ พรรษา พระวินัยธรทวี อาชัญโญ เจ้าอาวาสวัดบุญนาครักขิตาราม เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารอเนกประสงค์วัดบุญนาครักขิตาราม คณะกรรมการวัดพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์และประชาชนได้ร่วมแสดงมุทิตาจิต ในโอกาสพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบสาม ปี ห้าสิบสี่ พรรษา พระวินัยธรทวี อาชัญโญ เจ้าอาวาสวัดบุญนาครักขิตาราม โดยมีหน่วยงานราชการผู้นำชุมชน แขกผู้มีเกียรติ ชมรมผู้สูงอายุ ชมรมผู้เกษียณวิทยาลัยเทคนิคนครนายก ชมรมต่างๆ และประชาชนได้นำอาหารมาตั้งจัดเลี้ยงแขกที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ พร้อมร่วมเข้ากราบสักการะเพื่อแสดงมุทิตาจิต ในโอกาสทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ เจ็ดสิบสาม ปี ห้าสิบสี่ พรรษา พระวินัยธรทวี อาชัญโญ เจ้าอาวาสวัดบุญนาครักขิตาราม โดยพร้อมเพรียงกันจนเสร็จพิธีค่ะ News24 สถานีประชาชน สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน